จำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆเข้าคำน้อยๆจำตอนปลาร้ามันจังอร่อย หัวใจจีบจีบจีบเบาๆเว้าค่อยๆจีบสาวซ้ำน้อยคือจำปลาร้าซาซาค่อยๆ เคยกินบ่ก่อนสิมาของเกี่ยว จกปั้นข้าวเหนียวจำตอนปลาร้า เคยกินบ่ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบอง กินเป็นบ่น้อเคยกินบ่จ้า ซาซาค่อยๆจำคำน้อยๆค่อยเติมค่อยเต็ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิตินันกรโสภานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ดิฉันยืนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมเยือนกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ อยู่ที่บ้านนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่บ้านนาจารนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ นี่คือเส้นทางหลักแห่งเศรษฐกิจนะคะ ที่มีการเชื่อมต่อระหว่างมุกดาหาร นครพนม สกลนคร และอุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเมืองท่องเที่ยวของภาคอีสานค่ะ
จำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆเข้าคำน้อยๆจำตอนปลาร้ามันจังอร่อย หัวใจจีบจีบจีบเบาๆเว้าค่อยๆจีบสาวซ้ำน้อยคือจำปลาร้าซาซาค่อยๆ เคยกินบ่ก่อนสิมาของเกี่ยว จกปั้นข้าวเหนียว
ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ได้มาถึงที่บ้านนาจารแล้วนะคะ นี่คือสถานที่ที่กลุ่มแม่บ้านผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์ที่บ้านนาจารของเรานี่เองค่ะ
โอโอโออะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเนี้ยเดี๋ยวโดนมือเธอเป็นแมงมุม
ค่ะดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับตัวแทนแม่กลุ่ แม่บ้านผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวลีศรีบุรำค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ของคุณแม่เลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกค่ะ
อันนี้ ตัวแรกคือหมูทุบนะคะ
ค่ะ
จะเป็นกล่องละ120 บาทค่ะ แต่ก่อนนี้ราคาหมูมันยังไม่แพงตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
หมูมันราคาสูงก็160 บาทแล้วนะคะ ก็เลยเราต้อง ขยับตัวขึ้นค่ะ
เปลี่ยน ไปยุคตามยุคเศรษฐกิจใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ แต่ก่อนที่กล่องละ100ค่ะ ตอนนี้120ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหมูทุบเล็กค่ะ
ที่สองนะคะ
ตัวนี้จะเป็นแผกเล็ก60 บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูเค็มค่ะ
ที่สามนะคะ
หมูเค็มนี่ก็จะ120 บาทเหมือนกันนะคะ
120 บาท
ค่ะ ก็จะมีหนังหมูกรอบค่ะ
หนังหมูกรอบนะคะ
ตัวนี้ 60 บาทค่ะหนังหมูกรอบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็มาใหม่
อันนี้อะไรคะคุณแม่
ก็เป็น น้ำพริกเผาหมูเค็มค่ะ
อ๋อ น้ำพริกเผาหมูเค็ม
35 บาท
เป็น new product นะคะ
ค่ะ ค่ะ เราทำจากหมูเค็มเศษหมูเค็มค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ปลาร้าบอง ปลาร้าบองตัวนี้กระป๋องละ15 บาทค่ะ ถ้าเป็นแพ็คละ
เราจะมีเป็นแพ็คด้วย
ค่ะ แพ็คละ90 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมีหลายไซส์ค่ะ ตัวนี้ก็ 50 บาท
อ๋อมีหลายไซส์มีหลายขนาด
อันนี้ก็50 บาทค่ะ จะเป็นขวดแก้ว ตัวนี้ก็50 บาทเหมือนกัน แต่จะเป็นพลาสติก
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะชอบค่ะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ หยิบ
นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ตามสบาย ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีการจัดส่งออกยังไงบ้างคะ
จะส่งทางไปรษณีย์ก็มีค่ะ ทางรถทัวร์ก็มีค่ะ
อ๋อ
ไปรษณีย์ก็จะเก็บเงินปลายทางบางครั้งเขาก็จะโอนตังเข้าทางบัญชีกลุ่มค่ะ
ค่ะ แล้วจังหวัดหลักๆที่คุณแม่มีการส่งออกบ้างนะคะ เป็นจังหวัดอะไรคะ
มันหลักที่สุดก็จะมีกรุงเทพแล้วกระบี่ภาคใต้ก็ส่งทั่วประเทศละค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่ก็ส่งไปอุบลก็ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านของเราอยู่ที่บ้านนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถส่งออกได้ไกลถึงภาคใต้เชียวนะคะ แล้วต่างประเทศล่ะคะคุณแม่มีการส่งออกบ้างไหมคะ
ต่างประเทศนี่จะเป็น แบบว่าเขาได้แฟนฝรั่งใช่ไหมคะเขาก็จะมาเอาค่ะ
ค่ะ
ก็ส่งได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ส่งเองเขาจะมาซื้อกลับไปประเทศของเขาเองค่ะ
ไม่ใช่ส่งตามบริษัทส่งตามร้านค้า
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เพราะว่า กำลังการผลิตของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ เลยเขาก็มีบริษัทแมคโครโลตัสก็มาติดต่อ แต่ว่าเราว่า กำลังการผลิตเรายังไม่ถึงขั้นนั้น เราเลยไม่รับเขาค่ะ แค่เราส่งทั่วประเทศส่งเองได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะ
แล้วรายได้ล่ะคะ รายได้ที่ได้จากยอดขายสินค้า
รายได้
เป็น เดือนเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 5-6 พันค่ะ
รายได้ รายได้ของกลุ่มผลิตภัณฑ์แม่บ้านนะคะ ได้ประมาณถึง 5ขั้นต่ำนะคะ
ขั้นต่ำ
คุณแม่บอกว่า 5-6 พันค่ะ
ขั้นต่ำค่ะถ้า เป็นเทศกาลก็จะขยับตัวขึ้นค่ะ
มีการขยับขยาย
ค่ะเพราะว่าออเดอร์มันก็เข้าเยอะ มัน
แล้วจะสามารถบอกรายได้ต่อวันได้ไหมคะ รายได้ต่อวัน
รายได้ต่อวันถ้าต่ำสุดก็อยู่ประมาณ180ค่ะ
รายได้ต่อวันต่ำสุดที่180 บาทนะคะ
ก็ อยู่ราวๆ250เลยอย่างนี้ได้ค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทราบคุณแม่นะคะว่าคุณแม่ได้มายังไงคะ ใบ
อันนี้
เก็บรางวัล
มันจะเป็น ของหมูทุบนะคะเป็น5ดาวค่ะ
เป็น5 ดาวใช่ไหมคะ
5 ดาวค่ะ
อันนี้รางวัลจากที่ไหนคะ มอบให้
ของอะไร
โครงการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะ เชิญด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่อธิบายแต่ละรางวัลนะคะ เอาเป็นคร่าวๆ
อันนี้มันหมูทุบของใคร อันนี้มผช มผชของ อันนี้หมูเค็มค่ะ
อ๋อ อันนี้คือรางวัลของหมูเค็มใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีการแยกประเภทแยกส่วนไหมคะ
ค่ะ
รางวัล
ตัวนี้ก็จะเป็นของหมูทุบค่ะ
แต่ละรางวัล
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์
โอโอโออะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดีย
มาดูกระบวนการขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์นะคะ กลุ่มแม่บ้านของเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ในรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าหมูกรอบนะคะ หรือว่าหมูเค็มค่ะ ที่คุณแม่กำลังจะทำหรือผลิตเพื่อนำออกจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูป รูปแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามคุณแม่เลยนะคะ ว่านี่คือ
จ้า
กระบวนการอะไรคะคุณแม่ทำอะไรคะ
หมูเค็มหนังกรอบจ้า
ทำหนังหมูกรอบ
จ้าหมูเค็มหนังกรอบนะคะ
มีกระบวนการในขั้นตอนในการทำ
ขั้นตอนแรก
โอโอโออะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเนี้ยเดี๋ยวโดนมือเธอเป็นแมงมุมหรือไง ไต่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 ยังชอบก่อน เพลอเมื่อไรมือไว้ซุกซ่อน ไต่ไต่ไต่มาเกาะบนมือฉัน เดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา เธอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวาห่างกันเป็นว่าปากว่ามือก็ถึง เดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันล่อนมาเยอะยดมาฉุดดึง อย่ามักง่ายใช่ห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา
ซึ่งกรรมวิธีในการทำนะคะ คุณแม่ก็ได้อธิบายเบื้องต้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะดิฉันจะพาไปชมกระบวนการขั้นตอนในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปอย่างอื่นนะคะเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ในการทำหมูทุบนะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมขั้นตอนในการทำหมูทุบนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของดิฉันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปทำหมูทุบพร้อมกับดิฉันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นแม่ครัวสาวสวยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำหมูทุบช่วยคุณแม่แล้วนะคะ แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณแม่ค่ะ ค่ะ นี่คือหมูแดดเดียวนะคะ ที่คุณแม่จะพร้อมที่จะทำหมูทุบนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณแม่เลยนะคะ พร้อมถึงข้อมูลกรรมวิธีในการผลิตหมูทุบนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามคุณแม่เลยนะคะ หมูที่ทำคือหมูอะไรคะคุณแม่
หมูส่วนสะโพกค่ะ
หมูส่วนสะโพกนะคะ แล้วมีกรรมวิธีในขั้นตอนในการทำยังไงคะถึงได้ออกมาเป็นในรูปแบบนี้
มาใส่เนี่ยเป็นหมูส่วนสะโพกเนาะค่ะ
เป็นหมูส่วนสะโพกนะคะ
ค่ะ แล้วเพิ่นสิเอามาเพิ่นสิมาเอาผังผืดหรือน้ำมันนี่เอาออกให้หมดก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วเพิ่นจังสิมาสไลด์ให้เป็นแผ่นจังซี่ แล้วเพิ่นก็จังสิเข้าขั้นตอนการหมัก อีกเทื่อหนึ่งไว้คืนหนึ่ง
แล้วหมูที่นำมาต้องหั่นแล้วก็เอาไปตากแห้งเลยใช่ไหมคะ
หมักไว้คืนหนึ่งก่อนค่ะ
อ๋อ ต้องมีการหมักก่อนนะคะ
ค่ะ หมักไว้คืนหนึ่งแล้วจังสิเอานำไปตากอยู่หม่องหันค่ะ ตรงที่อัน
นำไปตากแดดด้านนี้
ค่ะ พลังแสงอาทิตย์นะคะ
ระยะเวลาในการตากกี่ชั่วโมงคะ
ตากกันสิเพื่อสิแล้วนี่ตากเข้า2 โมง2 โมงครึ่ง เพื่อสิตากแล้วก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่คันเนาะ หมู
ต้องใช้ระยะเวลาในการตากถึง1 ชั่วโมงเลยนะคะ
เสร็จแล้วแม่นบ่ค่ะบัดนี้นี่ ประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งเราก็สิไปกลับด้าน กลับด้านของหมู
มีการพลิกด้านด้วยค่ะ
จ้า กลับด้านเราอีกประมาณอีก บ่าย3 โมงครึ่งเราก็เก็บเป็นเนื้อแดดเดียวจังสิได้เลยค่ะ
พอตากแดดเสร็จนะคะ ถึงจะ ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเนื้อแดดเดียวนะคะ หลังจากนั้นล่ะคะคุณแม่พอเราได้เนื้อแบบนี้เราจะนำมาทำอะไรต่อคะ
เฮาก็สิเก็บมาพักไว้ในตู้เย็นซะก่อน ก็คืนหนึ่งเฮาก็จั่งนำมาทุบ คือสิอบหม้องหั้นซะก่อน
แล้วนำมาอบนะคะ
ค่ะอบให้สุก
ค่ะ
อบให้สุกแล้วเฮาจั่งสินำมาทุบมันจั่งสิเป็นจั่งซี้ลูก จั่งสิเป็นอันแผ่นจั่งซี้
จำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆเข้าคำน้อยๆจำตอนปลาร้ามันจังอร่อย หัวใจจิบจิบจีบเบาๆเว้าค่อยๆจีบสาวซ้ำน้อยคือจำปลาร้าซาซาค่อยๆ เคยกินบ่ก่อนสิมาของเกี่ยว จกปั้นข้าวเหนียวจำตอนปลาร้า เคยกินบ่ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบอง กินเป็นบ่น้อเคยกินบ่จ้า ซาซาค่อยๆจำคำน้อยๆค่อยกำค่อยเต็ม จำแหงสิเข็งเข้มไปฝืดคอมันบ่อร่อยจีบสาวสำน้อย ก็คือกันเด้อจ้าค่อยๆคบหา อย่าใจฮ้อนหลาย ฮู้บ่มีพ่อมีแม่อยู่เด้อหากแค่ตอนเผลออย่าเด้ออายอย่าเด้ออาย ฮักจริงจักสิเฝ้าไปใส สาสากะได้ขอแค่ใจเต็มร้อยจำค่อยๆจำค่อยๆจำค่อยๆเข้าคำน้อยๆ